อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องป้องปาย สวัสดียามเช้าครับ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะยามเช้า ดูท้องฟ้าดิครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า มืดครึ้มไม่หมด มาดูกันเลยฮะ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาดูก้อนเห็ดนี่ฮะ เขามาทิ้ง เขาจะเอาไปทำปุ๋ย ไม่รู้มีเห็ดหรือเปล่า มาชมมาดูกันเลยครับ เอฟ ซี เยอะมาก เนี่ยเขามาทิ้งนะฮะเพียบเลยครับ เขาจะเอาไปทำปุ๋ย อันนี้เขาจะเอาไปเลือก เอาไปกรอกใส่เชื้อเห็ดใหม่ เขาจะไปยังไงเนี่ย โอ้ย ฟุบนี่ครับ ไม่รู้มีเห็ดออกเปล่า ทิ้งนานนะเอาหวานฝนตกปล่อยปล่อยฮะ เช้านี้ก็ลงเม็ดยิ้มยิ้ม จะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะจะให้ เอฟ ซี ดู เนี่ย อันนี้ก้อนเห็ดหนังควา หมดอายุปูนไข่เขาเอามาทิ้งทำปุ๋ย นี่ฮะกองมาเนินเทินทึกเลยครับ เยอะมาก หมดอายุ ก่อนหนึ่งก็ สามเดือนสี่เดือนก็หมดอายุแล้วครับ นะ พา เอฟ ซี มาดูไม่รู้มีเห็ดขึ้นหรือเปล่า ส่วนมากมาทิ้งทิ้งไว้ถ้าฝนตกแดดออกเห็ดฟางมันจะขึ้น พา เอฟ ซี เช้าเช้าเดิน ดู เนี่ยครับ ทิ้งเยอะมาก เขาจะให้ พวกคนงานมาทุบ ใช้เครื่องทุบอะ อากาศยามเช้าเนี่ยฮะท้องฟ้าเป็นเงี้ย ค้าขายเงียบฮะตอนนี้หมูกระทะผมก็เงียบ เศรษฐกิจไม่แน่นอนเลยครับ เนี่ยฮะเช้าเช้า นี่สวน เดี๋ยวจะเดินไปดูทางโน้นนะมีเปล่าทางที่เก่า นี่ฮะ ของเห็ดเยอะมากเช้าเช้า ใครจะเอาก้อนก็ติดต่อมาได้นะฮะ ดูในเพจได้ฟาร์มเห็ด แปลงยาว search ดูได้นะครับ ใครจะเอาก้อนเอาอะไร ติดต่อได้ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องพรชัยหมูกระทะนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย